สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องตุลา family นะคะ ตุลานอนนะคะ ตอนนี้อึ่งอ่างนอนหลับ สาวอึ่งอ่างนอนหลับนะคะ ตอนนี้ กินหญ้ากินนมเสร็จก็นอนนะคะกราบขอบพระคุณนะคะครอบครัวบัวบานนะคะ FC แม่แม่บัวบานด้วยนะคะ ที่เมตตาส่งหญ้าส่งอาหารนะคะ มาให้บ้านตุลาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาบ้านตุลาเสมอมานะคะ ตอนนี้นางกินอิ่มนางก็นอนนะคะ ตุลา เด็กหญิงอึ่งอ่างนอนหลับ พี่มีนาก็เฝ้าน้องนะคะ โอ้ยมันพานอน น้องหลับพี่ก็เฝ้า ไม่รู้จะตื่นตอนไหนนะคะ มาเบิ่งเด็กน้อยนอนค่ะพี่น้อง เด็กหญิงอึ่งอ่างน้อยตุลานอนหลับนะคะ ตอนนี้ ถึงจะหลับขนาดไหนเวลาเขาโยนหญ้าโยนอาหารให้แม่กับพี่นางก็ลุกขึ้นมาเหมือนเดิม นางรู้ดีเหลือเกินตอนเขาโยน ช่วงที่เขาโยนอาหารให้นะคะ นางจะรู้สึกตัวทันที คือหลับขนาดไหนฉันก็ลุกขึ้นมากินได้ค่ะ เฮ้ยนอนกลางวัน ไม่ใช่กลางวันแล้วนะคะ ตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ นอนอาบแดด เพราะว่าช่วงเย็นๆ พระอาทิตย์จะลงฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ มันก็จะส่องมาถึงคอกนะคะ ดู ค้ำคิงน้องอีกแล้ว เขาจะจับตุลาไว้นะคะ ถ้าน้องนอนนานๆแล้วไม่กระดุกกระดิกไม่ดิ้นนะคะ พี่มีนาก็จะสำรวจแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ จะเอามือสัมผัสตุลา ว่าน้องยังอยู่ดีไหม ถ้าน้องนอนนานๆไปอีกไม่กระดุกกระดิกอีกนะคะ นางก็จะเอามือไปแตะแตะแตะ ถ้าน้องนอนนานเกินก็เอาขาเขี่ยปลุกให้ลุกนะคะ โอ้ย หญ้าข้างล่างก็มีคุณแม่ คุณแม่คือเคาะดีแท้ วันดีคอกสิพังอีกแล้วนั่น ฝั่งนี้ก็เคาะจนพังแล้วนะคะ พ่อควานเพิ่งโยนหญ้าไปให้กินนะคะ พ่อควานเพิ่งโยนหญ้าให้เสร็จ ที่ไม่โยนบ่อยๆ เพราะอยากให้เขาเล็มตรงที่มันหล่นตามพื้นนะคะ ให้เขาให้กินให้เกลี้ยงก่อน ให้เขาได้เล็มนะคะ แม่วันดีเขาจะเป็นชนิดที่ ถ้ามีอาหารนางจะขอทั้งวัน เราก็อยากให้นางได้เล็มกินให้หมดนะคะ ไม่อยากให้กินเหลือ มีหน้าไปเฝ้าน้องไหม นางจะเคาะตรงไหนที่มีเสียงดัง นางก็จะเดินไปเคาะ ถ้าเคาะแล้วไม่มีเสียงนางก็หยุด เอาเด็กน้อยคืออาบแดดโดนแท้ ตุลานอนอาบแดดโดนแท้ ช่วงเย็นนะคะ แดดจะถึงพอดี อันนี้ก็เคาะจนพังแล้วนะคะ ออกมาไว้ข้างนอกแล้วนี่ กองทรายหายแล้วนะคะ เรียบร้อย เล่นจนมุ่นหมดแล้วกระจัดกระจายหมดแล้วนะคะ กองทรายที่มาไว้หน้าคอกคืนเดียวแค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็ เล่นเขี่ยไปเขี่ยมานะคะ กองทรายหายแล้วนะคะ กองทรายเราจะกองไว้ตรงที่ตุลานอน แต่ตอนนี้ไม่เป็นกองทรายแล้วนะคะ กระจัดกระจายไปหมดแล้ว โอ้ย เด็กหญิงอึ่งอ่างจะตื่นตอนไหนนี่สาวขาเหี่ยนของเรา ถ้าได้นอนนี่นอนนาน จนกว่าจะมีใครมาโยนหญ้าโยนอาหารให้กินถึงจะลุก ตุลา กำแพงข้างหลังแม่วันดีที่เขาเอาขี้ช้างไปวางนะคะ เขาจะวางไว้เพื่อไม่ให้ช้าง ไปจับนะคะ ถ้าตรงไหนมีขี้เขาเขาจะไม่ไปยุ่งนะคะ ก็เอาขี้ช้างไปวางไว้เพื่อไม่ให้เขาไปดึงไป ถูกับกำแพงนะคะ คงไม่ตื่นง่ายอะค่ะ ตุลา แม่เคาะตึงๆกับว่าย่อมลูก กินกล้วย กินกล้วย ตุลากินกล้วย ตุลา ตัวปันใดกับบ่ลุก ฮ้อนบ่นั่นนอนตากแดดนั่น พุงก็ใหญ่ ตุลา แม่ถึงโสแล้ว คงไม่ตื่นง่ายแล้วค่ะ ว่าจะถ่ายจนตุลาตื่น คงไม่ตื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ้านตุลาด้วยนะคะ สิลุกบ่นี่ เอา เอา อันนี้แม่วันดี เฝ้าลูก